สรุปปฏิจจสมุปบาทแบบเข้าใจง่าย ปฏิจจสมุปบาท แปลว่า ธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น หมายถึงทุกสิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดเพราะมีเหตุ เมื่อเหตุสิ้น ผลก็สิ้น นี่คือหลักเหตุและผลของพระพุทธเจ้า หลักนี้มีทั้งหมด สิบสอง องค์ประกอบที่ต่อเนื่องกันเป็นวงจรแห่งทุกข์ ดังนี้ หนึ่ง อวิชชา ความไม่รู้ ความหลง ไม่รู้จักตามความจริงว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ความไม่รู้นี้ทำให้เกิดการกระทำที่ผิด สอง สังขาร การปรุงแต่ง หรือการกระทำทางกาย วาจา ใจ ที่เกิดจากอวิชชา สิ่งที่เราคิด พูด ทำ จะกลายเป็นพลังส่งผลต่อไป สาม วิญญาณ การรับรู้ การรู้ว่ามีสิ่งนั้น สิ่งนี้ เช่น รู้รูป เสียง กลิ่น รส วิญญาณอาศัยสังขารเป็นเหตุให้เกิดขึ้น สี่ นามรูป หมายถึงจิต ใจ และร่างกายที่ประกอบกันเป็นชีวิต มีวิญญาณแล้วก็เกิดนามรูป ห้า สลายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นประตูรับรู้สิ่งต่างๆจากโลกภายนอก หก ผัสสะ การกระทบกันของอายตนะ เช่น ตา กระทบรูป หู กระทบเสียง เมื่อมีผัสสะ ก็เกิดความรู้สึก เจ็บ เวทนา ความสุข ความทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ จากผัสสะจึงเกิดเวทนา แปด ตัณหา ความอยาก ความยึดติด อยากได้สุข อยากหนีทุกข์ เป็นต้นเหตุสำคัญของความทุกข์ เก้า อุปาทาน การยึดมั่นถือมั่น เช่น ยึดในตัวตน ความคิด ความเชื่อ ทรัพย์สิน หรือความสัมพันธ์ สิบ ภพ การมีภาวะของความเป็น เช่น ความเป็นตัวเรา ความเป็นเขา เมื่อยึดมั่นก็สร้างภพใหม่ในใจ สิบเอ็ด ชาติ การเกิดขึ้นของสิ่งใหม่ เช่น การเกิดของความคิด ความรู้สึก ตัวตน หรือแม้แต่การเกิดจริงๆ สิบสอง ชรา มรณะ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความโศกเศร้าเสียใจทั้งหลาย เป็นปลายทางของวงจรแห่งทุกข์